ข่าวเด่นประเด็นร้อนกันต่อในช่วงนี้นะครับ คุณศิรัถยา อิศรภักดีครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจและการเงินและผู้ก่อตั้ง Wealth Me Up สื่อด้านการเงินส่วนบุคคล วันนี้จะพาเรามาดูเรื่องของจีนที่ออกพันธบัตร1ล้านล้านหยวน จะปั๊มเศรษฐกิจให้โตได้ตามเป้า 5% ได้มากน้อยเพียงไรนะครับ ติดตามกันในช่วงนี้ครับกับคุณศิรัถยา อิศรภักดีครับ
ช่วงเกาะติดเศรษฐกิจโดยศิรัถยา อิศรภักดี
สนับสนุนโดย เป็นแผลร้อนใน เป็นแผลในปาก ใช้ขาวละออเมาส์เจล จากสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติ
สวัสดีครับ คุณเฟิร์นครับ
สวัสดีค่ะคุณวารินคะสวัสดีท่านผู้ฟังด้วยค่ะ
ครับผมถือว่าเป็นสิ่งที่ตื่นเต้นไหมครับ จีนออกพันธบัตร1ล้านล้านหยวนเนี่ยฮะสำหรับนักลงทุน
ต้องบอกว่าตื่นเต้นเลยนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นครั้งที่ 4 ที่เขาออกพันธบัตรในรอบ 26 ปีแล้วก็ต้องบอกว่าไม่ใช่บ่อยๆนักที่จีนจะออกมูลค่าเยอะขนาดนี้คือ1ล้านล้านหยวนหรือประมาณสัก 138,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐที่สำคัญในยาวสุดเนี่ยคือพันธบัตรอายุ 50 ปีเลยนะคะคือถือไปยาวๆเลยดังนั้นเดี๋ยววันนี้มาไล่ฟังกันนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ตลาดเขามองยังไงบ้างว่าเอ๊ะเงินก้อนนี้จีนเขาจะเอาไปใช้ทำอะไรทำไมต้องออกพันธบัตรในช่วงเวลาที่ดูเหมือนว่าก็เหมือนจะใช้นโยบายการเงินช่วยเศรษฐกิจแต่ว่าอาจจะเอาไม่อยู่หรือเปล่าเนี่ยค่ะคุณวาริน
ครับผม
สิ่งแรกเลยนะคะก็คือเป็นรายงานที่ทางบลูมเบิร์กเนี่ยเขาจริงๆก่อนหน้านี้หลายสำนักก็มีกระแสข่าวมาแล้วว่าธนาคารกลางจีนเนี่ยดูเหมือนว่าจะช่วยเศรษฐกิจได้ไม่มากนักหลังจากเห็นตัวเลขของการปล่อยสินเชื่อไม่ค่อยกระเตื้องเท่าที่ควรนะคะแล้วก็อาจจะมีนโยบายทางการคลังที่อาจจะมาเสริมทัพนโยบายการเงินที่ใช้มานานแล้วแต่ก็ยังไม่ช่วยบูสต์เศรษฐกิจได้ตามที่รัฐบาลจีนเขาหวังสักเท่าไหร่นะคะทีนี้ล่าสุดวันนี้ก็ชัดเจนมากขึ้นนะคะเพราะว่าทางการจีนรายงานแล้วนะคะว่าจะออกขายพันธบัตรรัฐบาลมูลค่า1ล้านล้านหยวนซึ่งจะเริ่มล็อตแรกเนี่ยก็คือวันศุกร์หน้านะคะที่สำคัญที่สุดก็คือเพื่อจะปั๊มเศรษฐกิจของจีนอย่างที่คุณวารินถามว่าเป็นเรื่องใหญ่หรือเปล่าตื่นเต้นมากไหมก็ต้องบอกว่าไม่ใช่บ่อยนะคะ26 ปีที่ผ่านมาเขาขายพันธบัตรเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งที่4เองซึ่งหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะจริงๆถ้าดูตัวเลขเศรษฐกิจไตรมาส1เนี่ยออกมาสวยเลยนะเพราะว่าตัว GDP เนี่ยโตได้ตั้ง 5.3% เนี่ยสูงกว่าที่ตลาดคาดการไว้แล้วก็ปีที่แล้วก็ทำได้ตรงเป้าคือประมาณสัก 5.2% ตามเป้าที่เขาบอกว่าจะได้ 5% เกินมา 0.2% ด้วยซ้ำแต่ทำไม ถึงออกพันธบัตรนะคะ จริงๆเหตุผลเบื้องหลังเนี่ยมันมีอยู่ก็คือตัวเลขล่าสุดเนี่ยนะคะพบว่าเริ่มจะเห็นนโยบายกระตุ้นที่ปกติแล้วเนี่ยรัฐบาลจีนเขาจะกระตุ้นผ่านนโยบายการเงินที่เราได้ยินกันก็คือการลดตัว Reserve Requirement Ratio พูดภาษาง่ายๆก็คือก็ลดตัวเงินที่จะส่งเข้าธนาคารกลาง
อืม
ทำให้ตัวธนาคารพาณิชย์เขามีสภาพคล่องสูงขึ้น
ครับ
สภาพคล่องสูงก็ทำให้เขาปล่อยสินเชื่อได้ง่ายขึ้นก็พูดง่ายๆคือทำให้โฟลว์ของเงินมันไหลออกไปจากสถาบันการเงินให้คนไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือว่านิติบุคคลเขากู้ไปนะคะแต่ทีเนี้ยที่น่าตกใจก็คือมันมีตัวเลขนะคะที่เกิดขึ้นในเดือนเมษายนค่ะคือเดือนเมษายนเนี่ยพบว่าตัวธนาคารพาณิชย์ของจีนเนี่ยนะคะ
อืม
ปล่อยกู้ลดลงเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2017 เลยก็คือถือว่าเป็นการปล่อยกู้ลดลงอย่างมีนัยสำคัญถึง 200,000 ล้านหยวนซึ่งตัวเลขนี้ถามว่าลดเยอะแค่ไหนต้องบอกว่าลดลงจากปีที่แล้วในเดือนเดียวกันเนี่ยถึงประมาณ 9% อันนี้เริ่มมีนัยยะแหละเพราะว่าตั้งแต่ปี 2017 นะคะก็ถือว่าเป็นในรอบ 7 ปีแล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเลขของการลดลงครั้งนี้อาจจะสะท้อนว่า นโยบายการเงินที่จีนใช้มาตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็นการผ่อนคลาย Reserve Requirement Ratio การปรับแบนหรือว่าการเคลื่อนไหวของอัตราแลกเปลี่ยนนะคะดูเหมือนจะเอาไม่อยู่แล้วทีนี้ก็เลยเห็นมาตรการนี้ออกมาซึ่งการระดมทุนโดยปกตินะคะอย่างที่เราทราบกันอย่างเช่นถ้าเทียบกับประเทศไทยเนี่ยถ้ามีการออกพันธบัตรรัฐบาลเราก็พูดง่ายๆคือรัฐบาลเขากู้เงินประชาชนกู้เงินภาคธุรกิจนะคะผ่านการขายพันธบัตรแล้วก็สัญญาว่าเดี๋ยวจะคืนเงินต้นให้พร้อมกับดอกเบี้ยตามหน้าตั๋วก็แปลว่าตอนนี้รัฐบาลเริ่มเห็นสัญญาณแล้วว่าจะกู้เงินจากประชาชนนี่แหละเพื่อมากระตุ้นเศรษฐกิจผ่านนโยบายการคลัง นะคะทีเนี้ยที่น่าสนใจตรงนี้มันเป็นเรื่องของเงินกู้ที่ระยะยาวค่อนข้างมากทีเดียวคือเขาจะมี3อายุนะคะอายุที่สั้นที่สุดคือ20ปี
อืม
ตัวเลขอยู่ที่ 300,000 ล้านหยวนอันนี้จะขายก่อนเลย24พฤษภาคมอันนี้เคาะมาแล้วศุกร์หน้าจะได้เห็นการออกขายพันธบัตร20ปี 300,000 ล้านหยวนแล้วก็ข้ามไปอีกทีก็คือเดือนมิถุนายนนะคะ14มิถุนายนเนี่ยเขาจะไปขายรุ่นที่ยาวที่สุดก็คือ50ปี 100,000 ล้านหยวนแล้วก็ล็อตใหญ่สุดเนี่ยนะคะก็คือ 600,000 ล้านหยวนที่เหลือเนี่ยเขาจะไปขายเดือนพฤศจิกายนซึ่งเป็นรุ่นอายุ30ปีแปลว่ารอบนี้จะมี3รุ่น20ปี30ปีแล้วก็50ปีที่ขายมากสุดคือ30ปี 600,000 ล้านหยวนนะคะซึ่งตรงนี้เฟิร์นก็เลยไปอ่าน sentiment ของตลาดนะคะว่าเอ๊ะเขามองกันยังไงบ้างก็มีนักวิเคราะห์นะคะจากทางด้านของ Australia and New Zealand Banking Group เขาบอกว่า ถ้าดูตัวเลข1ล้านล้านหยวนออกปีเดียวเลยนะก็คือเดือนพฤษภาคมเดือนมิถุนายนแล้วก็เดือนพฤศจิกายนเนี่ยหน้า1ล้านล้านหยวนเนี่ยน่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ประมาณสัก 1% 1% ถามว่ามีนัยยะไหมต้องบอกว่ามีนัยยะนะเพราะว่าตอนนี้จีนเขาตั้งเป้า 5% 1% เนี่ยก็เท่ากับประมาณ 20% ของสัดส่วน GDP แล้วแปลว่าเขากำลังเห็นอะไรบางอย่างว่าแม้ไตรมาส1ออกมาดีแต่3ไตรมาสที่เหลือเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสดใสหรือเปล่าทำให้เขารีบออกตัวพันธบัตรเพื่อที่จะระดมเงินมาแล้วอาจจะได้เห็นมาตรการในการกระตุ้นจากทางรัฐบาลเพิ่มขึ้นหลังจากก่อนหน้านี้หลายคนรอเขาเรียกว่าเป็นบาซูก้ามันนี่เลยค่ะคุณมารินก็คือ
อืม
อยากจะได้มาตรการกระตุ้นใหญ่ๆจากรัฐสักทีแต่ไม่เคยออกมาเลยนะคะทีนี้รอบนี้หลายคนก็หวังว่าอาจจะได้เห็นสิ่งที่ตลาดตอบรับทันทีหุ้นบวกเลยนะคะตัว
อืม
CSI 300เนี่ยบวกไปเกือบ 1% ฮั่งเส็งก็บวกไป 0.6% หลังมีข่าวนี้ที่เคาะวันมาแล้วว่าเดี๋ยวศุกร์หน้าเนี่ยรับรองว่าจะออกขายพันธบัตรนะคะแต่ว่าโอเคระหว่างทางมันมีตัวเลขเศรษฐกิจบางตัวที่ไม่ค่อยสดใสเช่นตัวเลขเงินเฟ้อตัวเลข PPI ทำให้ตลาดหุ้นจีนท้ายที่สุดก็ปิดติดลบไปนิดหนึ่งนะคะส่วนฮั่งเส็งก็ยังบวกต่อได้ 0.8% นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราคงดูกันว่า ท้ายที่สุดเนี่ยเงินก้อนนี้เขาจะนำไปต่อยอดได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยค่ะคุณมาริน
ครับคือ ทางนักวิเคราะห์เขาก็ออกมามองว่ามันมาในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของการปรับโครงสร้างหนี้ของจีนเนี่ยนะครับคุณเฟิร์นมองว่ามันจะมีผลกระทบอย่างไรบ้างไหมครับเพราะว่าบางคนก็บอกว่าจีนยังสามารถออกได้อีกเยอะเลยครับด้วยโครงสร้าง ของเศรษฐกิจจีนในขณะนี้หรือด้วย เงินถุงเงินถังของรัฐบาลเองนะครับก็ยังสามารถที่จะทำได้อีกเยอะเลย ตรงนี้เนี่ยมันจะมีนัยสำคัญยังไงบ้างครับกับโครงสร้างหนี้ของจีนครับ
จริงๆในหนึ่งเลยนะคะต้องบอกว่าหนี้ของจีนมีหลายมิติหนึ่งในนั้นก็คือหนี้รัฐบาลท้องถิ่นที่หลายฝ่ายกังวลใจกันนะคะเพราะว่ารัฐบาลท้องถิ่นเนี่ยมีผลกับภาคอสังหาริมทรัพย์อย่างมากทีเดียวพอ
อืม อืม
อสังหาริมทรัพย์มีปัญหาตั้งแต่3ปีก่อนหน้านะคะรัฐบาลท้องถิ่นเขาก็เลยมีปัญหาตามไปด้วยแต่ว่าในส่วนนี้นะคะสิ่งที่เราเห็นหลักๆเนี่ยก็มาจากรัฐบาลกลางที่เขาจะออกตัวพันธบัตรรัฐบาลรอบใหม่1ล้านล้านหยวนนะคะซึ่งแน่นอนถามว่าส่งผลต่อสัดส่วนหนี้ต่อ
อืม ครับ
GDP เขาไหมต้องบอกว่าส่งผลแน่นอนแต่คำถามที่ตอนนี้ต้องตามกันต่อก็คือเขาจะนำเงินเนี่ยไปกระตุ้นเศรษฐกิจแบบไหนมีประสิทธิภาพหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ถ้าดูแล้วเนี่ยสิ่งที่จีนกำลังเผชิญอยู่ก็คือ
อืม
ความเชื่อมั่นอ่อนแอมากนะคะทั้งภาคเอกชนแล้วก็ภาคประชาชนเพราะว่าผ่านตัวเลขของสินเชื่อที่เมื่อสักครู่บอกไปว่าเดือนเมษายนลดลงเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี
อืม
2017 เลยเพราะคนไม่กู้มาใช้จ่ายไม่กู้มาลงทุนแปลว่าเขาไม่ค่อยมั่นใจ คำถามคือแล้วจีนจะทำอะไรต่อได้บ้างเพราะว่าวันนี้หากย้อนกลับไปจะเห็นว่าสิ่งที่จีนพยายามทำมาในการบูสต์เศรษฐกิจในหลาย หลายปีที่ผ่านมาเกือบๆทศวรรษเนี่ยก็คือการกระตุ้นเรื่องของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งเขาทำไปเยอะมากแล้วนะคะแล้วก็ถือว่าตอนนี้โครงสร้างพื้นฐานจีนค่อนข้างแข็งแกร่งจนกระทั่งอาจจะมีนัยยะของการลงทุนมากจนเกินไปด้วยซ้ำโดยเฉพาะในภาคอสังหาริมทรัพย์จึงเป็นปัญหาจนจีนต้องมาจัดการในช่วง3ปีก่อนหน้านี้นะคะดังนั้นถามว่าน่ากังวลหรือเปล่าต้องบอกว่าวันนี้อาจจะยังตอบไม่ได้ชัดขึ้นอยู่กับว่าประสิทธิภาพของเงินที่เขาจะนำมาใช้ซึ่งเม็ดเงินมหาศาลเนี่ยเขาจะไปลงในภาคไหนซึ่งถ้าตามดูเศรษฐกิจจีนนะคะในวันนี้สิ่งที่เขาให้น้ำหนักเนี่ยก็คือเป็นเทคโนโลยีชั้นสูงคือเขาไม่ได้ให้น้ำหนักกับเรื่องของการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานแบบเดิมๆเช่นน้ำไฟอสังหาริมทรัพย์อีกต่อไปเพราะว่าเขารู้ว่าเขาลงทุนมากเกินไปอาจจะส่งผลเสียกับเศรษฐกิจมากกว่าเพราะว่ามันเกิดฟองสบู่ขึ้นแล้วก็เกิดการลงทุนที่เป็น
อืม
over capacity เกินไป ดังนั้นสิ่งที่หลายคนนะคะรอจับตาก็คือ เม็ดเงินก้อนเนี้ยที่จีนเนี่ยระดมทุนมาแล้วเนี่ยท้ายที่สุดคงต้องตามกันว่าจะไปใส่ในภาคส่วนไหนบ้างแต่อย่างไรก็ตามที่เราเห็นเนี่ยนะคะก็คือตัวเลขเศรษฐกิจไตรมาสหนึ่งค่ะคุณวาริน
ครับ อืม
มันค่อนข้างออกมาสดใส หลายภาคแหละนะคะเช่นภาคอุตสาหกรรมโตได้ 6% กว่าภาคเกษตรโตได้ 3.8% ภาคบริการโตได้ 5% รวมๆเนี่ยขยายตัว
อืม
5.3% แต่ทีเนี้ยมันมี ข้ออ่อนแอบางอย่างที่เราน่าจะเห็นชัดขึ้นก็คือการค้าระหว่างประเทศ
อืม
การส่งออกของจีนเนี่ยในเดือนมีนาคมเนี่ยติดลบไป 7.5% เลยนะคะ
อืม
การนำเข้าก็ลดไปอีก 1.9% นั่นแปลว่าถ้าดูแล้วเนี่ยตัว export import ของเขาเนี่ยค่อนข้างอ่อนแอแม้เดือนเมษายนจริงๆเพิ่งออกตัวเลขมาเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยนะคะบอกว่ากระเตื้องขึ้นแล้วแต่ว่ามันก็ยังบวกได้นิดเดียวอะค่ะการส่งออกคือขยายตัวแค่
ครับ
1.5% นะคะการนำเข้าขยายตัวไป 8% แต่ว่ามาจากฐานที่ต่ำด้วยดังนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่าสิ่งที่จีนเขากำลังหันมาพัฒนาเศรษฐกิจเขาแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจมากขึ้นน่าจะเป็น domestic หรือว่าการขับเคลื่อนจากภายในมากกว่าเพราะว่าเขารู้แล้วว่าวันนี้ไม่ว่าจะเป็นฝั่งสหรัฐอเมริกานะคะที่ล่าสุดโจไบเดนก็บอกชัดว่าเดี๋ยวจะขึ้นกำแพงภาษีรถยนต์ EV จากจีนนะคะจาก 27% เป็น 100% ซึ่งก็เท่ากับตั้งแง่เลยว่า EV จีนจะมาขายในอเมริกายากนะคะเช่นเดียวกับยุโรปที่ตอนนี้ก็ตั้งคณะกรรมการสอบสวนแบบที่เราคุยกันสัปดาห์ก่อนไปแล้วดังนั้นวันนี้จีนก็คงเห็นแล้วแหละว่ามองไปรอบข้างเนี่ยดูเหมือนเขาหาพันธมิตรที่จะค้าขายกับเขาในสินค้าชั้นสูงไม่ง่ายสิ่งที่เขาทำก็คือเขาต้องกลับมาพัฒนา
อืม
domestic ก็คือกำลังซื้อภายในประเทศซึ่งความเชื่อมั่นก็ยังอ่อนแออยู่พอสมควรดังนั้นเดี๋ยวคง
อื
ใช้เวลา <laughs> กว่าจีนจะฟื้นแต่ว่าจริงๆถ้าดูหุ้นจีนนะคะคุณวาลิน
ครับ ครับ
ต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยขึ้นมาพอสมควรนะคะ
อืม
อย่างตัว CSI 300 ได้ขึ้นมาแล้ว 8.2% ตัว
อืมฮึ
ซ่างไห่คอมโพสิตเนี่ยขึ้นมาแล้ว 6.2% year to date นะคะ จริงๆถามว่าดีไหมต้องบอกว่าค่อนข้างสดใสทีเดียวฮั่งเส็งเนี่ยฮ่องกงขึ้นมาเกือบ 14% ตัดภาพกลับมาตลาดไทยเนี่ยยังลบประมาณ 3% เลยนะคะ year to date แปลว่าถ้าดูแล้วเนี่ยจีนเขา
อืม
bottom out แล้วแหละ หมายถึงว่าเขาน่าจะพ้นจากช่วงแย่ที่สุดของเขาไปแล้ว
อืม
ทั้งในแง่ของตัว sentiment แล้วก็ในแง่ของตลาดหุ้น แต่คำถามคือจะร้อนแรงโดดเด่น แล้วก็กลับมาเป็นกระทิงดุเหมือนในทศวรรษที่ผ่านมาหรือเปล่า อันนี้อาจจะไม่ง่ายนะคะ เพราะว่าเขาคงต้องจัดระเบียบอีกพอสมควรกว่าจะเรียกความเชื่อมั่นกลับคืนมาได้เนี่ยค่ะ
ครับวิธีการแบ่งอะฮะที่ว่าแบ่งเป็นพันธบัตร20ปีวงเงิน3แสนล้านหยวนใช่ไหมครับ30ปี6แสนล้านหยวนและ50ปีน้อยสุดเลยฮะ1 แสนล้านหยวนเนี่ยมีวิธีคิดเบื้องลึกเบื้องหลังไงอะฮะ
100,000 ล้านหยวน อันนี้เขาไม่ได้ชี้แจงอย่างละเอียดนะคะคุณวาริน แต่ว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยนะคะ
อืม
ทางผู้ออกตราสารอย่างเช่นรัฐบาลเนี่ยเขาคงมองจากแผนระยะยาวของเขา
ครับ
ว่าเขาต้องการใช้เงินมากน้อยแค่ไหนกับโครงการอะไรในระยะเวลาเท่าไหร่
อืม
ซึ่งเปิ้ลเชื่อว่าในความเป็นจริงตัวเลข1ล้านล้านหยวนแล้วก็ออกมาเป็น 20 30 50 ปีเนี่ย
อืม
รัฐบาลจีนเขามีแผนแล้วแหละ เพียงแต่แค่เขายังไม่ได้ประกาศผ่านสื่อ เนื่องจากว่ามีการประเมินว่า
อืม
24 พฤษภาคมที่กำลังจะเสนอขายล็อตแรกก็คือพันธบัตร 20 ปี 3 แสนล้านหยวนเนี่ยคงต้องตามด้วยเหมือนกันว่าเขาจะขายหมดไหม
อืม
อันนี้คือสิ่งที่สื่อต่างประเทศเขามองกันนะคะ
อืม
คือมีตัวเลขว่าอยากขายเท่านี้แหละ แต่คำถามคือจะขายหมดหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ยังเป็น question ตัวใหญ่ๆ เพราะว่าตอนนี้ถามว่าตลาดพันธบัตรเนี่ยกระทบไหม ก็ต้องบอกว่าก็มีเอฟเฟกต์บางอย่างเกิดขึ้นเหมือนกันนะคะ เพราะว่า
อืม
ล่าสุดเนี่ยตัวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลจีน 10 ปีเนี่ยก็ลดลงมาเหลือแค่ 2.29% ถามว่าทำไมลดก็เพราะว่าเดี๋ยว supply มันจะเยอะขึ้นเยอะมากนะคะ มาอีก 1 ล้านล้านหยวนเนี่ยก็ทำให้ตลาดมองว่าก็มีความเป็นไปได้ว่า ตัวเศรษฐกิจจีนน่าจะยังไม่ได้ฟื้นนะคะ แล้วก็ภาวะเงินฝืดแม้ว่าจะคลี่คลายมาบ้าง คือเราเริ่มเห็นตัวเงินเฟ้อขยับขึ้นมาเป็นเดือนที่ 3 และแต่ว่าในด้านของตัว PPI หรือว่าดัชนีฝั่งของผู้ผลิตเนี่ยนะคะ ยังติดลบต่อเนื่องมาตั้งแต่ปลายปี 2022 แล้วค่ะ ก็คือประมาณสักเกือบ2
อืม
ปีแหละ ยังไม่ฟื้นเลย ซึ่งแม้การบริโภคจะฟื้น แต่ถ้าผู้ผลิตไม่ฟื้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นการฟื้นที่อาจจะไม่ได้ยั่งยืนนะคะ ในหนึ่งเนี่ยทำไมถึงมองแบบนั้น ก็เพราะว่าปกติแล้วถ้าเราลองคิดตาม ภาพของเศรษฐกิจเนี่ยนะคะ เวลาผู้ผลิตเนี่ยเขาจะผลิตสินค้าเพิ่มขึ้นเนี่ยแปลว่าเขาต้องมั่นใจเนาะว่ามีคนซื้อของเขามากขึ้นในอนาคต เขาถึงจะผลิตเพิ่มสต็อกเพิ่มนะคะ แล้วก็เพิ่มกำลังการผลิตก็คือตัว PPI ก็จะขยับขึ้นมาได้ แต่ว่าล่าสุด PPI มันยังติดลบมาเกือบๆ2 ปี แสดงว่าเขายังไม่ได้มั่นใจอะค่ะว่าตัวของผู้บริโภคเนี่ยจะกลับมาจับจ่ายใช้สอยคึกคัก หรือว่ามาซื้อสินค้าบริการเขาจนเขาเนี่ยจำเป็นต้องผลิตเพิ่ม ดังนั้นเนี่ยพอตัว PPI มันยังไม่ขึ้นนะคะ
อืม
ทำให้ความเชื่อมั่นที่ขึ้นมาแค่ 3 เดือนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้แข็งแรงพอ แล้วมันก็เลยย้อนกลับไปว่าเอ๊ะ แล้วตัวพันธบัตรที่จะออกมาเนี่ยแม้จะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการคลังรองรับเนี่ยแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นในประเทศนะคะทั้งคนทั่วไปที่เขาจะซื้อพันธบัตรรัฐบาล นิติบุคคลที่จะซื้อพันธบัตรรัฐบาลไปลงทุนผ่านนักลงทุนสถาบันเนี่ยเขาจะมั่นใจได้แค่ไหนนะว่าจีนเนี่ยแม้ตัวต้นทุนต่ำมากนะคะแค่ 2% กว่าเองสำหรับพันธบัตร10 ปีเนี่ยก็อาจจะ น่าสนใจน้อยกว่าหรือเปล่าถ้าเทียบกับย้อนกลับไปพี่ใหญ่อย่างอเมริกาอย่างเงี้ยวันนี้พันธบัตรรัฐบาล10 ปีเขาดอกเบี้ยเนี่ยคูณ2ของจีนเศรษฐกิจก็ดูแข็งแรงกว่าคำถามคือถ้าตีกลับมาในมิติของนักลงทุนก็คงตั้งคำถามตัวใหญ่ๆค่ะว่าลงทุนจีนได้ดอกเบี้ยน้อยกว่ามีความเสี่ยงมากกว่าหรือไปลงทุนสหรัฐดอกเบี้ยสูงกว่าโอกาสในการได้เงินคืนในแง่ของเงินต้นกับดอกเบี้ยก็มากกว่าด้วยเพราะเศรษฐกิจเขาสตรองกว่านั่นเองอะค่ะ
อืม อืม นี่ผมดูเขา split ว่าเขาเอา20ปีกับ30ปีเนี่ยแบบเอา30ปีไปอยู่ปลายปีเลยนะฮะกว่าที่จะวางจำหน่ายใช่ไหมครับเอา20ปีกับ50ปีออกก่อนแล้วก็เกี่ยวกับ30ปีที่ผ่านมาเนี่ยผลตอบแทนมันน้อยด้วยหรือเปล่าครับคือมันค่อนข้างต่างกัน10ปีนี้ยังไงฮะมัน
ใช่ จริงๆยิว
พันธบัตร20 ปีกับ30ปีอืม
จริงๆยิวต่างกันไม่ได้เยอะมากนะคะจริงๆเขายังไม่ได้บอกตัวยิวมานะคะแต่ว่า
ครับ อืมอืมอืม
ถ้าเราลองดูในตลาดเนี่ยโดย nature ถ้าเราอ้างอิงจากตลาดที่เรียกว่า ใหญ่ที่สุดนะคะก็คือตลาดพันธบัตรสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ต้องบอกว่าตัวบอนด์เนี่ยนะคะแต่ว่าบอนด์สหรัฐอาจจะมีนัยยะนิดนึงเพราะว่าตอนนี้เขายังเป็น
ครับ
invert อยู่นะคะก็คือตัว
อ่าฮะ
ผลตอบแทนของพันธบัตรอายุสั้นเนี่ยดันไปสูงกว่าอายุยาวแต่ว่าถ้าดูไกลกว่านั้นอย่างเช่น10ปีกับ20ปีเนี่ยเอาอเมริกาเนี่ยนะคะ10ปี 4.48 30ปีนะคะ 4.62 คือมันดิฟกันไม่เยอะนะคะแค่ประมาณสัก10กว่า basis point เท่านั้นเอง 0.1% นิดๆไม่ได้มีนัยยะมากในด้านของตัวผลตอบแทนนะคะแต่เฟิร์นว่าถ้าให้คาดการณ์เนี่ยคิดว่าเขาน่าจะลองหยั่งเชิงก่อนเขาถึงขาย20ปีที่ volume น้อยกว่าก่อนนะคะแล้วค่อยดูว่าเอ๊ะ feedback เป็นยังไงเพราะว่า2ล็อตแรกเนี่ยที่เขาจะขายในช่วงศุกร์หน้า24พฤษภาคม 300,000 ล้านหยวนกับเดือนมิถุนายนกลางเดือน 100,000 ล้านหยวนรวมเป็นแค่ 40% เองเขาอาจจะกำลังประเมินเหมือนที่นักวิเคราะห์ต่างประเทศประเมินกันนะคะว่า ผู้ที่เป็นผู้ซื้อเนี่ยเขาจะสนใจแค่ไหน ซึ่งถ้าเขาสนใจเต็มจำนวนคือขายได้ 4 แสนล้านหยวนเลยภายใน 2 เดือนเนี่ย ก็น่าจะไม่ยากถ้าเขาจะออก 6 แสนล้านหยวนในช่วงเดือนพฤศจิกายน เพราะว่าพอมันมีนโยบายชัดเจนว่าจะนำเงินไปกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านมาตรการการคลังมิติไหน ก็อาจจะสร้างความเชื่อมั่นได้นะคะ แต่ถ้าไม่ได้เฟิร์นคิดว่าสิ่งสำคัญคือเขาก็ต้อง make up plan บางอย่างให้ดีขึ้น ถ้าสังเกตเขาเว้นเดือนกรกฎาคมไป
ครับ อืม
คือมันจะมีเหตุนิดนึงอะค่ะ ก็คือเดือนกรกฎาคมเนี่ยเขาใช้คำว่าเป็นการ reform เนาะ เป็นการปฏิรูปพรรคคอมมิวนิสต์ ด้วยในรอบปีที่เขาจะมีการพูดคุยกัน แล้วก็น่าจะมีเชิงทางการเมือง ที่เขาอาจจะต้องจับ sentiment ก่อนว่านัยยะทางการเมืองวันเนี้ย ถือว่าได้รับเสียงตอบรับหรือว่ามีเสียงที่ไม่ค่อยพอใจรัฐบาลมากน้อยแค่ไหน อันนี้คือสิ่งที่เชื่อว่าเดี๋ยวรัฐบาลจีนเนี่ยเขาจะประเมินก่อนในเดือนกรกฎาคม พูดง่ายๆคือพฤษภาคมมิถุนายนขายไปก่อนล็อตแรก กรกฎาคมขอเว้นไว้จัดการการเมืองภายในประเทศก่อน แล้วก็ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นเขาค่อยๆจัดระเบียบมากขึ้นเนี่ยเดี๋ยวปลายปีค่อยปล่อยล็อตใหญ่อีกทีหนึ่งก็น่าจะเป็นนัยยะเศรษฐกิจคู่การเมืองของเขาไปด้วยเผลอๆเนี่ยไม่แน่ใจพฤศจิกามันมีเลือกตั้งสหรัฐด้วยนะคะ
อืม อ่า
ไม่รู้รอดู sentiment ฝั่งนู้นด้วยหรือเปล่าว่าเขาจะมากันแน่ค่ะ
ครับนอกจากออกพันธบัตรแล้วเนี่ยครับคือนี่เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดตอนนี้แล้วใช่ไหมครับสำหรับจีนในการปั๊มเศรษฐกิจเนี่ยฮะ
ต้องบอกว่าเป็นทางเลือกที่หลายคนรอ นะคะคุณวารินเพราะว่าคือจีนเนี่ยใช้นโยบายการเงินแบบเบาๆแตะๆมาตลอดคือเหมือนกับเหยียบคันเร่งก็ไม่สุดนะคะแค่แบบแตะๆให้พอรถไหลเร็วขึ้นบ้างแต่ว่าไม่ได้เหยียบมิดซึ่งต้องยอมรับว่านโยบายการเงินเราทราบกันดีมันมี
อืม อืม อืม
lag time นะคะในการที่จะส่งผลต่อตลาดคือเขาไปกระตุ้นด้วยการเป็นลดสภาพคล่องเขาเรียกว่าลดเงินเก็บส่งเข้าแบงก์ชาติก็เพิ่มสภาพคล่องให้กับธนาคารพาณิชย์หรือแม้แต่ไปจัดการการเคลื่อนไหวของค่าเงินหยวนแต่ว่ามันแทบจะไม่ได้มีผลต่อประชาชนโดยตรงนะคะเหมือนย้อนกลับมาบ้านเราอย่างเงี้ยถามว่าลดดอกเบี้ยวันนี้ถามว่ามีผลประชาชนโดยตรงแค่ไหนบรรดาแบงก์ใหญ่เนี่ยลดไปแล้วนะคะ
อืม
0.25% 6 เดือนแต่ถามว่าคนรู้สึกไหมว่าเขาเนี่ยจ่ายหนี้แล้วมันกินต้นมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญต้องบอกว่าไม่ขนาดนั้นตรงกันข้ามถ้ารัฐบาลอัดเงินเลยแจกตังเลยนะคะในช่วงอย่างเช่น ช็อปช่วยชาตินะคะหรือว่าคนละครึ่งเหมือนที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงวิกฤตแบบนั้นเนี่ยนะคะซึ่งหลายคนก็บอกว่าจีนจริงๆก็วิกฤตแล้วแหละเพียงแต่เขาอยากจะรักษาวินัยการเงินก็เลยยังไม่ใช้มาตรการการคลังแต่ถามว่าผลที่มันจะส่งมาโดยตรงต่อระบบเนี่ยนโยบายการคลังมันเห็นชัดเห็นตรงแล้วก็เข้า GDP ทันทีมากกว่าแต่ก็อย่างที่ทราบกันมันก็แลกมาด้วยต้นทุนทางการเงินที่อาจจะส่งผลต่อเสถียรภาพการคลังในระยะยาวเขาก็เลยกักเอาไว้นานพอสมควรแต่ว่า เขาเริ่มรู้แล้วว่านโยบายการเงินไม่ work นะคะเพราะว่าตัวสินเชื่อ drop ลงครั้งแรกในรอบ7ปีเขาก็คงอยู่เฉยไม่ได้เลยต้องหยิบกลับมาเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยแหละค่ะ
ครับ อืม ครับแล้วคู่ค้าของจีนอย่างไทยเนี่ยจะได้อานิสงส์อะไรจาก <laughs> การออกมาปั๊มเศรษฐกิจด้วยพันธบัตรในครั้งนี้บ้างไหมครับ
ต้องบอกว่าจีนกับไทยมีความผูกพันอย่างมากทีเดียวนะคะเราเนี่ยส่งออกไปจีนอันดับต้นๆเลย top 3 นะคะ
อือฮึ
จีนเป็นนักท่องเที่ยวหลักของไทยดังนั้นถ้าจีนฟื้นยังไงไทยได้อานิสงส์แน่เหมือนที่ผ่านมาจีนไม่ฟื้นเราก็เลยฟื้นยากพอสมควรเพราะว่าเราพึ่งพาจีนเยอะก็หวังนะคะว่าถ้าจีนเขาจัดการภายในเขาได้กระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการคลังได้อย่างมีประสิทธิภาพนะแล้วก็ไม่ส่งผลต่อหนี้สาธารณะมากจนเกินไปไทยก็น่าจะรออานิสงส์ได้แต่อาจจะใช้เวลาสักนิดหนึ่งเดี๋ยวเราเขาออกมาก่อนศุกร์หน้าค่ะ
อืม ครับ อืม เดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะฮะว่าแบบว่าตอนนี้มี condition ตั้งไว้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากเลยครับคุณเฟิร์นครับ
ขอบคุณค่ะคุณวาลินสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเฟิร์น-ศิรัถยา อิศรภักดีผู้เชี่ยวชาญเศรษฐกิจและการลงทุนนะครับกับมุมมองที่มีต่อการออกพันธบัตร1ล้านล้านหยวนของจีนครับซึ่งเป็นการแบ่งออกเป็น3งวดนะครับพันธบัตรอายุ20ปีวงเงิน3แสนล้านหยวนพันธบัตรอายุ30ปีวงเงิน6แสนล้านหยวนและพันธบัตรอายุ50ปี วงเงิน1แสนล้านหยวนนะครับ ออก20ปีกับ50ปีก่อนแล้ว30ปีนั้นไปออกเอาช่วงปลายปีช่วงเดือน November นะครับแล้วก็ประกาศเรื่องนี้เนี่ยระหว่างการประชุมสภาประชาชนแห่งชาติหรือ NPC เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งก็ให้คำมั่นว่าน่าจะเป็นการยกระดับการสนับสนุนทางการเงินเพื่อพยุงเศรษฐกิจโดยความเคลื่อนไหวนี้ก็ทำให้หลายฝ่ายคาดหวังนะครับว่ารัฐบาลกลางของจีนนั้นกำลังจะเพิ่มการใช้จ่ายด้านการคลังท่ามกลางแรงกดดันจากหนี้สินของรัฐบาลท้องถิ่น ในหลายพื้นที่ของจีนอย่างที่เมื่อครู่นี้คุณเฟิร์นได้วิเคราะห์ให้เราได้ฟังกันไปแล้วนะครับ